สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2565 วันนี้ร่วมงานวิ่งอยู่ที่บ้านโคกสะอาด ตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานวิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในขั้นตอนของการวอร์มอยู่ครับ การวิ่งก็คงจะมีขึ้นใน ช่วงประมาณ 6 โมงนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้นี่ตี 5:30นี่ยังมืดอยู่นะครับ นักวิ่งก็คงจะ เกิดอันตรายนะครับ คงจะช่วง 6 โมงกว่าๆไปครับ ให้ท้องฟ้ามันสว่างก่อน ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการวอร์มนะครับ ตอนนี้ตี 5:40แล้ว แต่ก็ยังมืดอยู่นะครับ เกือบ 6 โมงแล้ว วันนี้นักวิ่ง ก็ทยอยกันมาอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะได้มีการปล่อยตัว โอเคครับ สักครู่เจอกันครับ